อยากใจเชียร์90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ฝนตกค่ะฝนตกไปเราเข้ามาแปลงนี้แล้วนะคะ แปลงนี้คือเราตัดข้างทีเดียว ข้างเดียว ทีเดียว เพื่อให้คนตัดยางเดินได้แค่นั้นนะคะ แปลงนี้จริงๆก็ทั้งหมดก็ โอ้ยหลายไร่50 กว่าไร่ค่ะ อันนี้เพื่อนขับมาข้างหลังก่อนนะคะ แกตัดมาหมดแล้วฝั่งนี้ เรามาทีหลังแก น่าจะเรียบร้อยแล้วข้างล่าง ข้างเดียว เพราะว่าให้คนตัดยางเดินได้เฉยๆนี่เหลือข้างนี้ไม่ได้ตัดนะนี่เหลือข้างเดียวนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ฝนตกนะคะ แนวพยากรณ์อากาศบอกวันนี้ฝนตก เหมือนจะทั้งวันเลย แล้วก็มาตั้งแต่หัวรุ่งแล้วค่ะฝน มาช่วงหัวรุ่งคือ ตี 3:30ได้ แล้วก็ช่วงเช้าลงมาตอนตี 8กว่า แล้วตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้ว เพื่อนขับออกมาจากแปลงนั้นก็ประมาณตี 10:30 10:30ค่ะ เสร็จ 3 ชั่วโมง เพราะว่าแกไปเร็ว อันตรายอะเนี่ย ฝนเดี๋ยวมาเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวมาเดี๋ยวหยุดค่ะตอนนี้ ยางแปลงนี้ก็ไม่ใช่ใหญ่นะ ยาง10 กว่าปี ตรงนี้เป็นหุบนะคะ ปกติอ่ะคือจะตัดแบบ ทั้งแปลงนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้ครั้งที่แล้วตัดไปเมื่อไม่กี่เดือนเองค่ะ แล้วทีเนี้ย ตัดช่วงไหน ช่วง หลังปีใหม่ แล้วหญ้าก็สูงแล้ว แล้วทีนี้ด้วยความ ตอนนี้เขาเบิกยางแล้วนะคะ ก็เลยต้องตัดข้างละที เพราะมันยังไม่เข้ารอบตัด แต่ว่าคนตัดยางอะเดินไม่สบาย เดินไม่ได้แล้วเพราะว่าน้ำค้างอะไรตอนเช้ามันเปียกมันลื่นอะไรเงี้ย ก็เลยต้องมาเก็บข้างละทีเนี่ยนะคะ ทีข้างเดียวแบบนี้ คือให้คนตัดยางเดินได้ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้น่าจะห่างนิดนึงนั่นแหละเพราะว่ามันที่ลาดเอียงเดี๋ยวเราอ้อมนะคะ พี่ขับอยู่ขั้วโลกเหนืออยู่ขั้วโลกใต้ นี่ค่ะข้างเดียวหญ้า หนาเร็วมากเพราะมันเข้าฝน ข้างเดียวก็จบ เพราะว่าคนตัดยางก็เดินฝั่งเดียวอยู่แล้ว อันนี้เราไม่ตามกันอันตรายมากค่ะ หวาดกลัว อบอ้าวละ เมื่อตะกี้ตอนมายังไม่มียุง ตอนนี้เริ่มจะมียุงแล้วนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะตะกี้มันข้างล่างขึ้นมาเป็นหุบลงไปนะคะ เทลงไป จริงๆ แปลงนี้ก็รกแล้วยังไม่ถึงคิว คนละเจ้ากันนะคะ เอาข้างแดงนี้ให้หมด นี่ค่ะวิ่งทีเดียวแบบนี้เร็ว แป๊บเดียว เราไม่ตามนะคะโอเคค่ะ เราปล่อยเพื่อนขับแกตัดไปอันตรายมากแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่790ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะเนี่ยค่ะตัดข้างเดียวแบบนี้ ข้างที่ให้คน ตัดยางเดิน ใช่พบกันค่ะสวัสดีค่ะ